ตู้เศษเข้ามาแล้วถามว่าตู้นี้ควรสุ่มหรือเปล่า เดี๋ยวผมบอกก่อนเลยนะว่าทุกตู้หลังจากนี้เราห้ามใช้นะ เพราะว่าเราจะเอาไปเปิด อี เอ็กซ์ แต่ว่าหลักๆเนี่ยเหมือนกับเป็นการมาเตือนสติมากกว่านะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราคุยก่อนโดยเบื้องต้นว่าตู้นี้ดีไหมเอากันจริงๆเนี่ย ผมว่ามันดีกว่าตู้กราฟด้วยซ้ำเอาโดยเบื้องต้นนะ ดีกว่าด้วยซ้ำเพราะได้ทั้งเศษได้ทั้งตัวหน้าตู้แล้วมีคาตาคุริมีอย่างเงี้ยมีคือหลักๆเนี่ยมันได้แค่คาตาคุริกับ อ่าแคคเกอร์สองตัวนะครับซึ่งคาตาคุริจริงๆเนี่ยผมคิดอยู่แล้วว่าเดี๋ยวเกมมันจะต้องเอาออกมาให้เราสุ่มคิดอยู่แล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสุ่มตู้นี้แล้วคุณจะได้นะอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่แน่ๆคือเศษเอาล่ะทีนี้ผมก็จะบอกว่าเป็นไปได้คือจะเป็นตู้กราฟจะเป็น <laughs> คือห้ามสุ่มเลย ชัดเจนนะคำตอบคือชัดเจนเอาล่ะหลังจากนั้นเรามาดูอัตราในการ drop rate นิดหน่อยนะฮะนิดนึงแล้วกันนะ เห็นไหมบูเลคักเกอร์จัสนามิทุกตัวเล่นไม่ได้เลยอะถ้าให้ผมตอบนะมีแค่คาตาคุริ เท่านั้นที่เหลือไม่มีครับส่วนใหญ่เป็นสี่ดาวเนาะส่วนถ้าใครจะเล่นแคคเกอร์จริงๆคำแนะนำผมอยากให้เล่นเป็นส่วนของซันจิน่าจะดีกว่า ซันจิน่าจะดีคือซันจิมันเป็นตัวที่แคคเกอร์อัพอัปเกรดมาน่ะแต่ถามว่า จากที่เอาไปเล่นทำไมเหมือนแคคเกอร์เก่งกว่ายังไงก็ไม่รู้ <laughs> เพราะอย่างน้อยแคคเกอร์มันมี skill สองใช่ไหมล่ะเออไอขนมหวานมันอ่ะมันก็ยังมีไงซันจิไม่มีเนาะ อ่ะทีนี้ผมก็เลยอยากจะตอบว่าเป็นไปได้อย่าสุ่มเนาะเพชรเก็บไว้ละกันนะเก็บให้เยอะที่สุดเนาะเพราะว่าเดี๋ยว กลางเดือนธันวา อี เอ็กซ์ ตัวใหม่ก็จะมากันอยู่ละ